กูขอดาวหนึ่งก็พอไปกูนำแม่งเลย
โอ้ ใช่
แนวใดอีกมือกลองเพิ่นหมุนลงกวงกวงอยู่มือกลอง
ถ่ายนะ เบิ่งหมดแล้ว
มือกลองหมุนลงกวงกวงนี่เป็นจังได
กูก็หันเลยนะ เอาเอฟเฟกต์
โอ้ อันนี้เอฟเฟกต์แบบบ่ต้องเฮ็ดมา
ก็ถ่ายหนังอะดิถ่ายหนังนี่
เอฟเฟกต์รุ่นนี้มันต้องเฮ็ดเองมันนี่หมุนเอา
เห็นหูอยู่ สาหร่าย
บ่ต้องตัดต่อยากตัดต่อในตัวมันเอง
เออเอฟเฟกต์ใส่เป็นแหลบลอย
ร้านหน่อยว่าเอาตังค์นี่ จะกินอีก
มีกูมีว่าสิกินนี่มากูเก็บเพชรเอามึงเข้าใจบ่นี่
เห็นบักโจเป็นหยังหมุนหน้าหมุนหลังเขา
กูแค่ยังเดี๋ยวหามากิน
หมุนตามตาเลย
น้ำมึงเก็บเพชรบ่เก็บเลยมันแจกอู้บ่คันขึ้นปากไฟก็ได้2,000เพชรได้บ่ขึ้นปากไฟเนี่ยเอามึงคิดเอาเด้อได้2,000หมดเลย
เขาสิเบิ่งบ่
ปากไฟบ่ขึ้นเนี่ยแต่กูขึ้นปากไฟดิ2,000เพชรเลยคุ้มปูได้บัดนี้จะกินคุ้มปูกูบ่คันขึ้นไปเอง
ก็
บ่มี กูขอดาวหนึ่งก็พอไปกูนำแม่งเลย
โอ้ ใช่
แนวใดอีกมือกลองเพิ่นหมุนลงกวงกวงอยู่มือกลอง
ถ่ายนะ เบิ่งหมดแล้ว
มือกลองหมุนลงกวงกวงนี่เป็นจังได
กูก็หันเลยนะ เอาเอฟเฟกต์
โอ้ อันนี้เอฟเฟกต์แบบบ่ต้องเฮ็ดมา
ก็ถ่ายหนังอะดิถ่ายหนังนี่
เอฟเฟกต์รุ่นนี้มันต้องเฮ็ดเองมันนี่หมุนเอา
เห็นหูอยู่ สาหร่าย
บ่ต้องตัดต่อยากตัดต่อในตัวมันเอง
เออเอฟเฟกต์ใส่เป็นแหลบลอย
ร้านหน่อยว่าเอาตังค์นี่ จะกินอีก
มีกูมีว่าสิกินนี่มากูเก็บเพชรเอามึงเข้าใจบ่นี่
เห็นบักโจเป็นหยังหมุนหน้าหมุนหลังเขา
กูแค่ยังเดี๋ยวหามากิน
หมุนตามตาเลย
น้ำมึงเก็บเพชรบ่เก็บเลยมันแจกอู้บ่คันขึ้นปากไฟก็ได้2,000เพชรได้บ่ขึ้นปากไฟเนี่ยเอามึงคิดเอาเด้อได้2,000หมดเลย
เขาสิเบิ่งบ่
ปากไฟบ่ขึ้นเนี่ยแต่กูขึ้นปากไฟดิ2,000เพชรเลยคุ้มปูได้บัดนี้จะกินคุ้มปูกูบ่คันขึ้นไปเอง
ก็
บ่มี มือกล่องก็แน่นอนนี่ถ่ายเจ้าของนั่นแหละตี นี่ตามคนดังตามคนดัง
สาม ต้องไป
เห็นมีหมองวัด เอาเถอะลูก
ลงไม่ อันหนึ่งบอก ไหวเนี่ยไหวผ้า ไหวก้อนเด้อ ร้อนร้อนเหี้ยแตกเหี้ยแตกเลย ครับ เหลืองจึงครึ่ง
ทำบุญในที่ ยิ่งกับของให้วัดอยู่
เอาตรงไหนเอาถึงสูงนี่เดี๋ยว
เนี่ย เหี้ยแตก เหี้ยฟดเลย
เรื่องทายกูดีกว่าอะไร
ได้เลย
กล่องตั้งด้วยดิ
มันหอดนะ
วันที่หนาวอยู่
อ่ะโม ทุกคนบักประกาศของใครพระไหม
อันนี้ มือกล้องจะไปถ่ายโอ้มือกล้องจะไปไหว้พระนะ
เดินไปทางตรงนี้ก็ได้ อย่าได้อีกถูกก็บ่จุด ปล่อยให้ได้ถูกบ่จุดวะเงินเงิน ทักสีห้องบ่ได้ผลหรอกวะ
บางทีมาไป
ไอ้นี่กูซื้อกล่องให้มั้ยกูเสียสละ
เอาไว้พร้อมกันเดี๋ยวถามมันมาถามไปพร้อมกันไม่เองเนาะ ถ้าโจ๊กให้จุดผมติด
ที่หลอกเยอะ คนบาปเนาะยิ่งกับปอมในวัดเนาะบ่รู้
มะนาวถือเนี่ย
คนบาป
ก่อนถ่ายรูปถ่ายรูปที่เรา
เลยจังได๋
โอ้ยควันเดียด
มือกล่องยังยอดเยี่ยม
หน้าผากแดงจึงครึ่ง
หลายหลายหลาย
จะไปเรียกเอาตัว
ทำไมไม่มาช่วงเช้า มันจะเข้าห่มนะ ไหวบ่ พญานาค พญานาค ไหลแบบสุดยอด พญานาค
ครับเออเห็นอยู่เห็นแต่ต้นไม้ ครบเลย
กูนี่แบบกูกล่องมันแน่นอน
ครบเลยใช่ครบเนี่ย
จับ จะไปแกง
ใช่ใช่มันเป็นที่ไทย
ที่แบบนี้ โอ้ รูปเนี่ย
ใช้ตัวใหญ่มันยังเห็นหัวอยู่ยังเลย รู้สึกเป็นยังไง
โอ้ปลาบึกจะขึ้นมากินนะครับ
ยีด อู้
อู้หุ่นหุ่นหุ่นนี่ไงครับ เป็นอย่างที่
เบิ่งเอาพี่น้อง
ขอกินความเย็น
เขาเลี้ยงไว้นะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ปลาใหญ่ปลาใหญ่
โอ้ตัวอย่างใจเย็น
ตัวนี้ยังไงเนี่ย
ตัวงาม
เขาก็ขึ้นมา ฮ้อนดี มาอยู่ในเตา ฮ้อนอีหลี
ยืนถ่ายอยู่นี่ดู ยืนถ่ายอยู่นี่
ไป ของน้ำ
เกียรติเกียรติ
มันจะเขียนพวกกันเลย ถามว่าหาปลาอยู่ตามเขต เนี่ยมันจะเดี๋ยว
ปลาเหลี่ยง ตัวปลาฟังนี่ก็หลายนะมาหาเที่ยวในที่ปลา เป็นตาย้านกูกะ
เดี๋ยวไปไทยอยู่ที่ไหนไป
มาถอดเกิบมึง โอ้ ตัวหุ่น ตัวหมองวายนะ
มันพญานาคขึ้น พญานาคขึ้น
มันจะพาไปไสอีก
โมโห พาไปเล่นน้ำ มันจะไปไส
ไปฟังหุ่นปะ
ฮ้อนดีๆ เนาะ บ่เด่น
โอ้ ไปเล่นกับคนเล่นอยู่ ฮ้อน
อู้ โดนซ่วงมัดเลย
ฮ้อนนี่ค่ะ โดนนี่ อู้
ลงกระส่งขาดขาดเขาเนี่ย เจ้าขาดดาบ
เป็นจังได๋
ลงขาดดาบ
เดี๋ยวไปฟังมันหน่อย
ถ่ายบ่ ถ่ายให้
เดี๋ยวปิดเสียง